ครับ สวัสดีครับ พบกันแล้วครับ วันนี้ตาหว่างเล่าเรื่อง เรื่องเลยที่วันนี้ เอาพิเศษ พบเพื่อนต่างชาติ เอาปี 36 วันแหละ ตามที่ตามมาเนี่ย ก็ยังอยู่เคียนซา การ 4 โมงกว่าๆ แล้วลุงมานั่งอยู่ข้างดังหน้าอำเภอ ว่าเตรียมไว้กลับบ้านกันแล้ว พอดีมีรถเครื่องรับจ้าง ถูกฝรั่งมาคน ถึงจอดก็หน้าอำเภอเลย เราก็ถือว่าแหลงฝรั่งได้น้อยๆ ดีกว่า ถ้าไปถึงก็ทักทาย ไอ้มาธุระเลยไปทำอะไรไปไหนกันเนี่ย ก็เสร็จแล้วแกพูดไทยได้ตกลง เราไม่จะต้องแหลงฝรั่ง พูดไทยได้คล่อง แต่ว่าแกมาเที่ยวนอกน้ำ โอ้โห ยุคนั้นนะ ไอ้สุราษฎร์ธานีมันปักหมุดท่องเที่ยว ไอ้นั่นก็เรียกอุทยานนกน้ำทุ่งทอง ปักหมุดสถานที่ท่องเที่ยวไว้ในแผนที่และฐานะ เดี๋ยวฝรั่งมันอ่านพบกัน มันมาอยู่เคียนซา มันก็จ้างรถเครื่องรับจ้างมันนะ น่าจะมาแต่พุนพินแหละ ก็มาหน้าอำเภอเคียนซา ก็เลี้ยวเข้ามาถึงจอด ถามกับผมว่า อ้าว ป่านี้เอาแกไปนอกน้ำ 4 โมงว่าแกไปพันพรือนี่ ไปพันพรือกันนี่ ผมว่า อ้าว กันนี่พอดีผมกลับบ้านนาพอดีฮะ ว่าเอาเดี๋ยวผมไปส่ง พาไปเด้ที่นอกน้ำก็ยังมีอยู่พันพรือมั่งไหม ผมเองก็เคยไปเที่ยวเนี่ย นอกไอ้ที่เขาเคยจัดที่โปรโมทกันพักนั่นแหละ แต่มั่งแล้งๆ อยู่ เข้าไปในท้องได้ไปขึ้นตามบันไดขึ้นไปบนปลายไม้แล้วแลรอบทิศอยู่ คุณก็ไปเที่ยวกันมั่งนะ มั่งนะ ผมก็ไปจริงแล้ว แล้วก็มีเป็นที่ทำการของอุทยานอยู่ตรงนั้นแหละ ผมก็ขับรถพาไปเที่ยว พาเขาไปถึงอยู่ มันวันบ่ายเนี่ยถึงจะแล้ว ไม่ใช่มีอะไรแล้ว ก็ไม่มีแล้ว มีกรงนกกั้ง นกกี่ตัวไม่รู้ นกอะไรมั่งไม่รู้ ผมว่าเดี๋ยวตามมาฝรั่งอย่างนี้ทำพรือนี่ ไปไหนต่อพันพรือ ผมว่า เอ้า ก็ไปนั่นเลยไปบ้านผมว่า ไปนอนบ้านผมนะคืนนี้กันนั้น 4 โมงแล้ว กับฝรั่งมันมาทันทีเลย มารถเครื่องผมกับขี่รถจากทุ่งทอง ก็ต่อกันแหละ ก็มาบ้านนา ก็มาถึงบ้านนา ก็แวะที่บ้านเลย เรียบร้อยแล้ว บอกว่าเย็นอะ ทำเลย พาฝรั่งไปเที่ยวในทุ่ง เจ้าโลว่า บุงน้ำว่านตานัวไม่รู้ว่ากูร่างหนักสองเที่ยวแบบไหนนี่ไม่ใช่รู้เรื่องนี่นะ ก็นึกว่าได้ ป้าไปเที่ยวสองเที่ยว เมื่อเราว่าไปแลบรรยากาศ เสร็จแล้วป้าขับรถเก๋งก็มาติด บ้านลุงหลวงไงบ้านลุงหลวง ตาตุ้น วงน้ำว่านเล็กๆน้อยๆอยู่ตรงนั้นแหละ ก็คุณก็นั่งอะไรคุณเลยไปถึงก็จอดรถคุณว่างป่ากลังกลิ้งก็มานั่งกัน ถึงพวกนู้นมันตามอะไรกันนี่ตามปาดกลังความแรงใส่ได้ เราก็มารู้มันนั่งเก๊รถก็มันได้แรงแล้วกันที มันเป็นอาจารย์ สอนอยู่ แต่มาสารคามปางอีสานนู้น มันสอนเกี่ยวกับวิชา ไอ้ สัตว์เดือยคลานมันวะมันสัตว์เดือยคลาน ใช่ได้หนูเศร้าแล้วแบบนี้มึงจ้า จัดมันกาจบพิเศษ น่าจะเป็นด็อกเตอร์กว่าใช่ด็อกเตอร์อูสัตว์เดือยคลานแล้วแบบนี้ หัวกวดไปเลยไปนะ เสร็จแล้วนั่งคุยกันพักนะครับกินน้ำว่านกันไปบ้างเลยบ้าง ก็ ชวนกันมา ที่บ้านผมนะมานอนพัก นอนที่บ้านนาแหละ เข้าไปนอนร้านกันคืนนึงแล้วลุงเจ้าก็ ไม่รู้ว่าไปเที่ยวกันได้มั้งผมก็พาไปเที่ยว ไปสวน มาสวนแล้วมาสวนผลไม้ให้ไปเล่บรรยากาศ พามาเที่ยวในสวน มาหน้า ผลไม้ไม้เหมือนกันผมก็พามาเที่ยวในสวนแล้วก็ พาไปเที่ยวในลาไม่รู้พาไปเที่ยว ได้ จำได้ตรงเตียแหละ เห็นว่าเขาตรงเที่ยว ผมก็พาไปเที่ยว ก็ไปส่งเจ้าว่ามันว่ามันกลับก็ไปส่งขึ้นรถไฟ เช่นว่ามันนี่ผ่อนไปเชียาไปสวนบุกไปสานัวมาละก็หนักท่องเที่ยว ผมก็ไปส่งขึ้นรถไฟได้เรียบร้อย ไปตาทุรัส ไปสวนบุกไปสานัวมันว่า แล้วก็มาได้ ปีสองปีมาผมย้ายมาอยู่บนพินแล้ว ซึ่งวันไม่รู้ผมกลับไปบ้านไปบ้านหน้ามันพื้ไม่รู้ ผมรู้ว่า ควรลังจะตามมาคุณว่างอยู่แล้ววะ อันสักปีสองปีเลย กูเอ้า มาจึงเราก็ลืมชื่อมันจะแล้วว่ามันเจอปลือ เจอตาม ผมย้ายบ้านจะแล้วเหมือนผมย้ายไปอยู่บนพินจะแล้ว เอ้ามันก็มาลงที่บ้านหน้าผมมันนึกว่าผมอยู่วัน ตกลงผม อยู่บนพินแต่ร่างผมพากลับไปบนพินแล้วไปนอนบ้านที่ผมซื้อบ้านอยู่ที่ ซอยปลาป้องที่ปุ่นพินด้วยเป็นตาเอา ก็ พามันไปเที่ยวแล้ว พาไปเที่ยวพาไป เที่ยววันบ้า พาไปเลี้ยงกันเลยมันก็พาไปเลี้ยงผมก็พาไปเลี้ยงกันแต่หลังพาไปเลี้ยงผมพาไปไหนดีวะ ว่ากำ ไม่รู้เที่ยวพาไป กรดโลดจะว่าแต่กลางโลตัสตานะแต่หน้าโลตัสแต่กรดโลด พาไปร้านอาหารนั่งกินร้านอาหาร ก็มีวงดนตรี ก็รู้แล้วมีวงดนตรีเล่นเลย มีวงดนตรีเล่นดีดกีตาร์เลยประมาณนั้นร้องเพลง ซึ่งมัน ไอ้ไม่คุ้นมันว่ามันก็ ร้องเพลงสักเพลงดีวะไปบอกเจ้าก็วงดนตรีว่าได้ แต่เลยมันเป็นขึ้นร้องเพลงเลยว่ามันเก่งเรามาโลมันนะ ไอ้ตะวันก็อยู่ อะไรนะ อะไรกฐินริมรั้วอะไรจัวเนี่ยว่ามันเก่งเราไม่ใช่ร้องได้มันร้องกันเล่นกีตาร์กัน คอยพ่อกลับมา เพลง ว่ามันเก่งเหมือนคนนี้ มันร้องเพลงกันดีดกีตาร์กันก็ตบมือกันว่า ไม่คนนี่มันไล่เรื่องว่ะ ผมก็เที่ยวพาไปเที่ยวไล่ได้ที่ไปแล้วนะป้ากันเลี้ยงเรื่องมัน ก็ เที่ยววันกลับกัน ผมพาไปเที่ยวมาลวนมั่งไปเที่ยวผมอยู่มาลวนพาไปเที่ยวมาลวนไปเตะสำรานไปฟ้านวด โอ้ยคนนี้ตกเว้ย เสร็จแล้ว ก็มันกลับไปก็มุ้ยก็วันไปตานัว ปีสองปีมันมาแล้ว ไม่ก้นมาด้วยพอมาถึงตอนนี้เราคอยแต่ละมารู้แล้วมันก็โทรศัพท์มาผมก็ไปรับไปจะดื้อเลยก็ปักตรงนั้นไม่พบ ลืมไม่ก้นก้องเลยกว่าลังมาหนังสำราญนะจำไม่ได้ สำราญกะลานเก้าเก่งหน้าตานี่แต่ว่า มันเอามาตักว่าเอ้าเราลืมมาแล้ว ไอ้กว่าลังเหมือนกันแม่ ลูกก็ไม่ขึ้น เดี๋ยวมันมาเรื่อยกันนี่2 ปี 3 ปี 4 ปีมันมาแล้ว4 ปี จังก็ตังผมย้ายมาอยู่ ยังอยู่พุ่นพินเนี่ยผมมาอยู่ มาถือบ้านไม่มัน มาอยู่กรีนวิว มันมาแล้ว ผมก็ไปเที่ยวรับมันมาแล้วอะมาเที่ยวพาไปทุกที่อะพาไปเที่ยวนาซ่านมั่งไปเที่ยว บุญ เข้านาซ่าน ไปเที่ยว หลายๆแห่งอะ ไป มันชอบธรรมชาติผมก็เที่ยวป่ามันแบบแต่ว่าไปเที่ยวไหนมาไม่คนพวกนั้นแต่คุณมันป่าเที่ยว หลังชุดนี่มันยังมาเมื่อสัก2-3 ปีมันนี่2 ปีได้แล้วหลังมาแล้ว โอ้แก่กันแล้ว <laughs> ว่ามันนี่กี่ปีได้อะเพราะว่ามัน แต่เขียนซ่าผมอยู่ นี่ แต่ปีแล้วตกลง ก็มาหนหลังสุด 2-3 ปีมาเนี่ย ผมพาไปไอ้ ร้านอาหารไอ้ที่บนเขา ที่ซอยโกเตงนั่นอะไรยินไม่รู้ลืมชื่อไม่รู้อะไรยินแล้วข้าวตัง ลาดกล้วยก็ได้ข้าวตัง ข้าว ตังโกเตงก็ได้ขึ้นไปบนเขาหันไปโรงแรมเวลาละหันโรงแรมบ้าอยู่บนเขาหันก็ไปมั่งแล้วขึ้นไปบนนั้นเลยเห็นวิวสุราษฎร์รอบเม็ดโอ้ บายกาดบนนั้น เคยอยู่สุราษฎร์ขึ้นไปมั่งอะบนนั้นอะ ขึ้นไปบนนั้นก็แลตัว อันนู้นหลังสุดที่ไม่ขึ้นมา มันโอ้ลืมบอกว่าไม่ขึ้นไปคนน้อยคนอิสราเอล โอ้อิสราเอลจริงแหละฉลาดอย่างแรงมันรู้ไม่พูดภาษาไทยเขียนภาษาไทยมันยังเตียวทวงผมเหลืองแรงไม่ตก จับอยู่ <laughs> ว่า ป้าไปเที่ยวเก้าปลูบ่อน้ำร้อนตรงไรตรงไรป้าไปไม่เกินเที่ยวเลย มันมาเลย นี่ไม่รู้เรื่องมาแล้วมานี่มันหลังอยู่ประเทศไทยมันจอประเทศไทยนะ มันมีเมียที่ ดังที่เลยในคลิปมันไปเที่ยวตามกัวลูกเนื้อไป ทั่วโลกก็มันไอ้หมู่อนุรักษ์ควายอนุรักษ์ตานะอนุรักษ์ ครับวันนี้ผมเรา เพื่อนต่างชาติคนหนึ่งคือไมเคิลเป็นอาจารย์น่าจะเป็นระดับด็อกเตอร์แหละ มันคนอิสราเอลอยู่เทลอาวีฟอะไรโชมันว่ามันสอนมาเลยแต่นัวแต่มันมาสอนพิเศษอยู่แถว อาจารย์สอนพิเศษอยู่แถวปากีสถานมันจอปากีสถานครับวันนี้ผมเราเพื่อนต่างชาติภาษานี้ก่อนครับขอบคุณมากสวัสดีครับ